บทที่57คำนัดลึกลับ ยามนี้ในห้องโถงจุดโคมไฟสว่างไสว ยืนเต็มไปด้วยผู้คน ล้วนเป็นสาวกนิกายรวมเอกะ ซุบซิบหารือดังสับสน บนพื้นกลางห้องโถง นอนไว้ด้วยสตรีนางหนึ่งเป็นผู้น้องของสตรีหุบเขาปีศาจนามเหลียงเซี่ยวเง็กยามนี้ เหลียงเซี่ยวเง็กถือผ้าสกปรกมอมแมม หน้าขาวซีดไร้สีเลือดดูท่ารับบอบช้ำภายใน มังกรทองห้าเล็บนั่งบนเก้าอี้นวมซ้ายสุด ถัดมาเป็นบัณฑิตผู้กันเหล็กซึ่งจื้อสิง และเสื้อขาวธงยานตวนเปียยง อาวเยี่ยงเจียวเดินเข้าห้องโถง มาถึงข้างกายเสื้อขาวธงยานสุดนั่งลงบนเก้าอี้ว่างกล่าวเบาๆตัวเจ้ ท่านเป็นคนสยบเหลียงเซี่ยวเง็กหรือ เสื้อขาวธงยานเหลียวหน้ามาแวบหนึ่ง จากนั้นปุ้ยปากไปยังมังกรทองห้าเล็บกล่าวว่าเป็นงักจ้งหู้หวบสยบ เป็นนักจงหู้หวบสยบไว้ เพิ่งกล่าวจบ หลังห้องโถงปรากฏสตรีชุดดำเดินออกมาประกาศว่า ฮู้กาจู้มาถึง สาวกนิกายรวมเอกาในห้องโถง พากันสงบปากคำ ผู้ที่นั่งอยู่ล้วนผุดลุกขึ้น เสี่ยงหนอพันมือส่งหลีจู ภายใต้การห้อมล้อมของดรุณีชุดเหลืองแปดนาง เดินช้าๆออกจากหลังห้องโถง เอาเยี่ยงเขียวเพ่งตามอง เห็นนางหน้าเคร่งขรึมเย็นชา กลับคืนสวมหน้าของฮู้กาจู้ ในใจอดบังเกิดความรู้สึกพิสดารไม่ได้ อาวเอี้ยงเจียวรู้สึกสตรีนางนี้ประหลาดนัก ไม่ใช่ธิดาบุลิมทั่วไปจะทัดเทียบเปรียบได้ อย่าว่าแต่สตรีสามัญธรรมดาทั่วไป ยามนั้นมังกรทองห้าเล็บสืบเท้าไปรายงานว่า เรียนฮู้กาจู้ เหลียงเซี่ยวเงียบผู้เป็นหนึ่งในสองสตรีหุบเขาปีศาจ บุกรุกสถานห่วงห้าม บริวารกับสิงใต้เหียบและตวนฮู้ตึงจู้ รวมกำลังสยบไว้ขอฮู้กาจู้สั่งการมา ซ่งหลีจูตาสาดประกายวูบดุจสายฟ้ากล่าวว่า สองสตรีหุบเขาปีศาจเคลื่อนไหวพร้อมกัน อีกนางหนึ่งเผยโฉมหรือไม่ ฟ้ากล่าววาจา สายตากวาดมองมายังอาวเอี้ยงเจียว อาวเอี้ยงเจียวใจหายวูบทราบว่านางต้องล่วงรู้เรื่องนี้ อย่างน้อยก็พบเห็นตนติดตามออกจากป่าไผ่ ดังนั้นสาวเท้าไปกล่าวเสียงกังวาน ฮู้กาจู้หอสะสมสมบัติปรากฏสตรีนางหนึ่งบุกรุก แต่งกายเช่นเดียวกับสตรีนางนี้ ไม่ทราบเป็นสตรีหุบเขาปีศาจอีกนางหนึ่งหรือไม่ ซ่งหลีจูหน้าเคร่งเครียดลงกล่าวว่า คนบุกรุกหอสะสมสมบัติเล่า อาวเอี้ยงเจียวลอบสงสัยใจคำหนึ่งขึ้น นี่มิใช่ทราบดีแต่แซงถามหรือ ขณะครุ่นคิดตอบว่า นางรับบาดเจ็บสาหัสถูกคนช่วยเหลือออกทางหน้าต่างหอ ซ่งหลีโจกล่าวว่าท่านใหญ่ไม่ไล่ล่าตามไป อาวยิ่งเจียวกล่าวว่าทั้งนี้เพราะฝ่ายตรงข้ามหลบหนีเข้าเขตห่วงห้าม ซ่งหลีจูถามพระว่า หลบหนีเข้าป่าไผ่หลังหอสะสมสมบัติหรือ มิผิด ซ่งหลีจูกล่าวว่า ตอนนั้นท่านใหญ่ไม่ย่ำระฆังแจ้งเหตุ อาวเอี้ยงเจียวยิ้มเล็กน้อยกล่าวว่า ตอนที่ข้าพเจ้าติดตามศัตรูไป หาได้พกระฆังไปไหม คำพูดนี้แฝงความหมายขบขัน แต่ซ่งหลีจูยังปั้นสีหน้าเคร่งเครียดกล่าวว่าท่านติดตามถึงป่าไผ่ พบเห็นอันใดหรือไม่ อาวเยี่ยงเจียวยิ่งสงสัยใจคำหนึ่งขึ้น ไม่ใช่พบเห็นท่านหรอกหรือ ฉะไหนยังสอบถามต่อหน้าชุมชนด้วย ดังนั้นตอบว่า ไม่พบเห็นอันใดเพียงเห็นฝ่ายตรงข้ามหลบหนีเข้าป่าไผ่ไป ซ่งหลีจูคล้ายคลายจะลงพองอกศีรษะกล่าวว่า นี่ยากตำหนิท่าน ภายหน้าท่านเฝ้ารักษาหอสะสมสมบัติด้วยความระมัดระวังก็แล้วกัน ตอนแรกนางคาดคันเค้นถาม แต่แล้วเปลี่ยนท่าทีเป็นไม่สืบสาวเอาความ ไม่เพียงอาวเอี้ยงเจียว แม้แต่คนในห้องโถงยังบังเกิดความเคลือบแคลงสงสัย ตามกฎของนิกายรวมเอกะ อาวเยี่ยงเจียวเฝ้ารักษาหอสะสมสมบัติ แต่ปล่อยให้ศัตรูบุกลุกเข้าหอ สุดท้ายหลบหนีไปได้สมควรถูกพิจารณาโทษ ซ่งหลีจูกลับผ่อนผันยกเว้น ยามกระทันหัน คนในห้องโถงถูกท่าทีของนางก่อกวน จนมึนงงสงสัย บรรยากาศเปลี่ยนเป็นเงียบสงัดขึ้น เห็นซ่งหลีจูโบกมือสั่งว่า นำซากศพเหลียงเซี่ยวเงียกไป ท่านทั้งหลายไปได้ กล่าวจบผุดลุกขึ้น หันกายไปยังหลังห้องโถง ภายใต้การห้อมล้อม ของเหล่าดรุณีชุดเหลือง บัณฑิตผู้กันเหล็กชิงกล่าวว่า แกเยี่ยงท่านกลับหอไปเถอะ มังกรทองห้าเล็บเห็นเช่นนั้น ก็ไม่กล่าวมากความ นำสาวกในนิกายแยกย้ายจากไป ชั่วพริบตาสาวกในนิกายจากไปจนหมดสิ้น เพียงลงเหลืออาวเอี้ยงเจียวและเสื้อขาวธงยาง2 ต่อ 2เสื้อขาวธงยานจึงกล่าวเบาๆยี่ตี บนหอสะสมสมบัติที่แท้มีความลับใด อาวเอี้ยงเจียวสายหน้ากล่าวว่าตอนนี้ไม่ทราบ แต่ในความเห็นข้าพเจ้า ความลับไม่ได้อยู่ที่หอสะสมสมบัติ อย่างนั้นอยู่ที่ใด อาวเอี้ยงเจียวกล่าวว่าไม่แน่นักว่าอยู่หลังป่าไผ่ เสื้อขาวธงยานฉุกใจคิดกล่าวว่า เห็นได้อย่างไร อาวเยี่ยงเจียวกล่าวว่าท่านไม่เห็นสีหน้าท่าทีของเซี่ยงหลีจูเมื่อครู่หรือ เสื้อขาวธงยานกล่าวว่าอ๋อดังนั้นท่านสันนิษฐานว่า หลังป่าไผ่มีความสำคัญกว่าหอสะสมสมบัติหรือ มิผิด เสื้อขาวธงยานขบคิดแล้วกล่าว เรื่องนี้จะได้หุนหันวู่วาม รอจนข้าพเจ้าหารือกับสิงเจ๊กเจกก่อน ไม่ทันขาดคำ ได้ยินเสียงพอบ ประกายจุดหนึ่งซัดพุ่งเข้าห้องโถงมา ตกลงบนพื้นห่างจากอ่าวเอี้ยงเจียวไม่ไกลเท่าใด อ่าวเอี้ยงเจียวและเสื้อขาวธงยานใจหายวาบ สาดพุ่งออกจากห้องโถงโดยพร้อมเพรียง ยามนั้นฟ้ายังไม่รุ่งสางสว่าง ทุกอย่างเงียบสงัด ไหนเลยมีเงาร่างผู้คน อาวเยี่ยงเจียวกลับเข้าห้องโถงตรวจดูพื้นดินพบว่า วัตถุที่ซัดพุ่งเข้ามาเป็นหินเล็กๆก้อนหนึ่ง สีหน้าเสื้อขาวธงยาน ปรากฏแวววิตกกังวลกล่าวเบาๆยี่ตีคำสนทนาเมื่อครู่ หากถูกสาวกในกายรวมเอกาได้ยิน เกรงว่ายุ่งยากมากแล้ว อาวเยี่ยงเจียวไม่เห็นด้วยกล่าวว่า ในความเห็นผู้น้อง คนผู้นี้ไม่แน่นักว่าเป็นสาวกนิกายรวมเอกะ เสื้อขาวธงยานกล่าวว่าเห็นได้อย่างไร หากเป็นสาวกนิกายรวมเอกะย่อมไม่ตีป่าจนเสือตื่น เสื้อขาวธงยานรู้สึกมีเหตุผล แต่ยังกล่าวว่า หมู่บ้านเหนือพิสดารอยู่กลางบึงน้ำยังมีผู้ใดปะปนอยู่ อาวเยี่ยงเจียวกล่าวว่ายังมีเงาดำที่ช่วยเหลือเลี้ยงเสี่ยวจุยแห่งหุบเขาปีศาจ คาดว่าเป็นยอดฝีมืออื่น นอกเหนือจากสาวกนิกายรวมเอกะ เสื้อขาวธงยานกล่าวว่านั่นเป็นผู้ใดกันแน่ทั้งสองขบคิดสันนิษฐานชั่วขณะ ไม่ได้ผลสรุปอันใด ได้แต่แยกย้ายไปพักผ่อน เอาเฮี้ยงเกียววุ่นวายมาตลอดคืน ร่างกายบังเกิดความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า แต่เห็นฟ้าสางลำไรแล้ว ในเลยมีกระใจหลับไหล ดังนั้นนั่งขัดสมาธิโคจรพลังบนเตียง มิคาด โคจรพลังรอบหนึ่ง พลันรู้สึกแสงโคมไววูบ อาการในห้องปั่นป่วนเล็กน้อย หากเปลี่ยนเป็นผู้อื่น หรือเป็นชาวบุริมที่พลังการฝึกปรือจำกัด ยากที่จะรู้สึกได้ เอาเยี่ยงเจียวพลันตื่นตัว ลอยตัวขึ้นจากเตียงทั้งที่อยู่ท่านั่ง และเลี้ยวลงที่ข้างประตู ความรวดเร็วของท่าร่างสุดจะบรรยายเป็นถ้อยร้อยคารมได้ แต่รอจนละเลี้ยวลงที่ข้างประตู กวาดตาสำรวจมองต้องลอบร้องคำละอายในใจ ที่แท้หน้าต่างด้านทิศตะวันออก ไม่ทราบเปิดออกตั้งแต่เมื่อใด ลมอรุณโชยพัดเข้ามาเบาๆ เอายิ่งเกี่ยวทราบว่าผิดท่า ขยับสองแขนพุ่งตัวดุจเกาทันทะลวงหน้าต่างออกไป เห็นที่ห่างไปประมาณ10 วา ปรากฏเงาสีขาวจุดหนึ่งพุ่งปราดไปยังป่าไผ่ดุจดาวตก เอายิ่งเกี่ยวร่ำร้องในใจ ดูว่าท่านจะหนีไปที่ใด พางยืดกายพุ่งติดตามไป เพิ่งบรรลุถึงริมดง ในป่าไผ่บังเกิดซุ้มเสียงสดใสไพเราะดังว่า ลืมกฎข้อบังคับของสถานห่วงห้ามแล้วหรือ ซุ้มเสียงไพเราะอ่อนหวาน แต่แฝงอำนาจข่มขู่ เอายิ่งเกี่ยวชะงักงานวูบกล่าวเสียงกังวาน โอกาจู้ยังไม่พักผ่อนหรือ ในป่าไผ่เงียบสงัดงัน คล้ายไม่มีผู้คนก็มีปาน เอายิ่งเกี่ยวขมวดคิ้วกล่าวอีกว่า ฮู้กาจู้มีไส้ศึกหลบหนีเข้าป่าไผ่ ยังคงปราศจากเสียงขานรับใดๆอาวเยี่ยงเกียวสงสัยจะยิ่งคำนึงขึ้น ฟังจากน้ำเสียง แสดงว่าเป็นเสี่ยงงอพันมือซ่งหลีโจ ฉะไหนไม่ตอบคำ หรือนางพบเห็นเงาสีขาวจุดนั้น ดังนั้นไล่ติดตามไป ขบคิดถึงตอนนี้ขณะจะพุ่งเข้าป่าไผ่ มิคาดส่วนลึกของป่าไผ่บังเกิดเสียงดังอีกว่า จะได้วู่วามรีบกลับไป อาวเยี่ยงเขียวแตกตื่นตกใจกว่าเดิม ต้องยืนตะลึงลานอยู่นอกป่าไผ่ เมื่อมองไปยังทิศทางต้นเสียง ดูจากสภาพการ ความเคลื่อนไหวของตนล้วนอยู่ภายใต้สายตาผู้อื่น ตนเสียทีที่มีดวงตาแต่ไม่ผิดแผกจากคนตาบอด ดังนั้นกล่าวเบาๆท่านเป็นใครไม่ใช่โง่กาจู้หรือ จะได้ถามมากความ ครั้งนี้ในป่าไผ่นับว่ามีเสียงตอบ แต่ซุ้มเสียงแผ่วเบายิ่ง ที่น่าประหลาดคือ ซุ้มเสียงแม้แผ่วเบา แต่ทุกถ้อยคำชัดเจน คล้ายกล่าวที่ริมหูก็มีปาน ถามข้อสันนิษฐานของอาวเอี้ยงเกียว นี่เป็นไปได้สองประการ ประการแรกผู้กล่าวใช้วิชากำลังภายใน คลื่นละเอียดถ่ายทอดเสียง ส่งเสียงมากระทบโสต อย่างนั้นคนผู้นี้ต้องมีพลังฝีมือสูงล้ำเยี่ยมยิ่ง ประการสองคือคนผู้นี้ คุ้นเคยกับภูมิประเทศในป่าไผ่ ตอนนี้คงอยู่ห่างตนไม่ไกลเท่าใด ดังนั้นแลเห็นตนส่งเสียงกล่าวกับตน ขบคิดถึงตอนนี้ในป่าไผ่บังเกิดเสียงดังว่า ท่านยืนตะลึงลานใด อีกไม่นานฟ้าจะสว่างแล้ว จะได้เพิ่มความยุ่งยากแก่ตัวเอง คำพูดนี้แฝงความหมายสองประการ ไม่ทราบเป็นการเตือนภัยหรือห่วงใยกังวล แต่เอายิ่งเกี่ยวไม่ว่าอย่างไรไม่ยินยอม พลันถลันปาดเข้าป่าไผ่ ปากตวาดเบาๆอย่าได้เล่นลวดลายข้าพเจ้าต้องพบท่านให้จงได้ แว่วเสียงอุทานดังเอ๊ะ ส่วนลึกของดงไม้ปรากฏเงาสีขาวไหววูบก็หายวับ เป็นท่าร่างรวดเร็วนัก เอายิ่งเขียวไม่ยอมเลิกรา จำแนกทิศทางเป็นมั่นเหมาะลอยตัวไล่ติดตามไป ยามนี้แม้ใกล้สว่าง แต่ใบไผ่บดบังแสงสว่าง ลดซ้ายลดขวาไปมา ไหนเลย พบเห็นเงาสีขาวอีก เอาเยี่ยงเกี่ยวตอนนี้ บังเกิดความคิดถูกกลั่นแกล้งก่อกวนโทสะ พันประดังกระชากเสียงว่า เอาแต่ซุกหัวหดหาง นับเป็นคนเยี่ยงอะไร หากไม่เผยโฉมข้าพเจ้าจะล่วงเกินแล้ว เพิ่งกล่าวจบเสียงนั้นดังว่ารีบกลับห้องไปจะเข้าใจเอง อาวยิ่งเกี่ยวในเลยยอมเชื่อตวาดว่า อย่าได้เล่นเล่ห์เหลี่ยมลวดลายข้าพเจ้า เสียงนั้นไม่รอฟังจบสอดคำขึ้น เราไม่หลอกลวงท่าน อย่าได้ทำลายเรื่องสำคัญรีบกลับไป เราก็จะไปแล้ว เอ่ยถึงตอนนี้เสียงขาดหาย ใบไผ่ที่ไกลตาสั่นไหวเล็กน้อย คนกล่าวคล้ายจากไปจริงๆ อาวยิ่งเขียวทราบว่า เงาร่างสีขาวไม่เพียงมีพลังฝีมือลึกล้ำ นี่นำซ้ำคุ้นเคยกับสภาพในป่าไผ่ ติดตามไปก็ไม่มีประโยชน์ได้แต่กระโดดออกจากป่าไผ่ กลับ ที่พักที่หอสะสมสมบัติ เพิ่งทะลวงเข้าหน้าต่างหอ และเลี้ยวลงที่หน้าเตียงต้องส่งเสียงอุทานออกมา ที่แท้ใต้ปลอกหมอนบนเตียงของตนทับไว้ด้วยกระดาษแผ่นหนึ่ง แสดงแน่ชัดขณะที่อาวเอี้ยงเกี่ยวโคจรพลัง ผู้มาลอบเข้าหอคุกคามถึงข้างกาย ทิ้งกระดาษแผ่นนี้ไว้ เมื่อครู่อาวเอี้ยงเกี่ยวพอตื่นตัวก็สาดพุ่งลงจากเตียง สอดสายสายตามองกลับละเลยตำแหน่งใกล้กาย นี่สืบเนื่องจากสามัญสำนึกทั่วไป ไม่มีใดน่าประหลาด ที่น่าประหลาดคือ ผู้มาสามารถทิ้งจดหมายไว้บนเตียง หาคิดปลิดชีวิตตนใหญ่ไม่ใช่ง่ายได้ดุจพลิกฝ่ามือ ในใจครุ่นคิดต้องกระทืบเท้าด้วยความขุ่นเคืองใจ หยิบกระดาษแผ่นนั้นขึ้นอ่านดู เห็นเขียนอักษรสวยงามว่าคืนพรุ่งนี้จันทร์กระจ่างกลางนภา พบกันที่เดิมในป่าไผ่ เป็นข้อความเพียงสองประโยค ทั้งนี้ไม่มีคำขึ้นต้นและไม่มีลงนามตอนท้าย บนกระดาษมีกลิ่นหอมจางๆตัวหนังสือบรรจงสวยงามแสดงว่าเป็นลายมือสตรี โดยเฉพาะคำที่เดิม หมายถึงที่ซึ่งตนไล่ติดตามเงาดำ ที่ช่วยเหลือเหลียวเซี่ยวจุยไป จนพบเสี่ยงงอพันมือซ่งหลีจูชัดๆพอได้คิดคนทิ้งจดหมายไว้ย่อมเป็นซ่งหลีจูเอง แต่แล้วต้องคำนึงในใจ เมื่อเป็นซ่งหลีจูสมควรกระทำโดยเปิดเผย อย่าต้องแซงเป็นมีเนตรใน นางต้องการทดสอบพลังฝีมือของตนหรือว่า เอายิ่งเกี่ยวคาดคิดคำนวณที่มาของจดหมายฉบับนี้ไม่ออก ยิ่งไม่ทราบเจตนาของเจ้าของจดหมายจริงๆทันใดภายในหมู่บ้านบังเกิดเสียงย่ำระฆัง ดังติดต่อกันหลายคราแว่วกังวานไปไกล อาวอี้เกียวสะท้านใจเล็กน้อย ไม่ทราบเกิดเรื่องใด รีบซุกเก็บจดหมายไว้ในอกเสื้อ คิดถลันขึ้นหอสะสมสมบัติไปรักษาการ พลันได้ยินเสียงชายเสื้อปะทะลมดังขึ้นที่เบื้องนอก คนผู้หนึ่งร้องว่า กาจู้ประมุขนิกายมาถึง ให้ชนชั้นผู้ดำเนินการขึ้นไป รุดไปพบที่ห้องโถงใหญ่ กล่าวจบพุ่งผ่านไปแจ้งต่อที่อื่น อาวยิ่งเกี่ยวเพิ่งทราบว่าเป็นประมุขนิกายรวมเอกา มาถึงบึงเฉาโอ ถึงกับใจเขม็งตึงเครียดขึ้น ประมุขนิกายรวมเอกาเคยเกลี้ยกล่อมตนเข้ารับตำแหน่งหัวหน้าตึกพิทักษ์กฎบอกว่ามีความสัมพันธ์กับตนอย่างลึกซึ้งแต่จนบัดนี้ยังไม่ทราบมันเป็นใครตอนนี้มันมายังหมู่บ้านเหนือพิสดาร จะได้พิสูจน์ยืนยันศักดิ์ศรีแท้จริงของมันขบคิดถึงตอนนี้คึกคักอักโข ถลันออกจากหอสะสมสมบัติ พุ่งสู่ห้องโถงใหญ่ จบ บทที่57